สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ ครอบครัวของเราก็จะมาเป็นคำพยานค่ะ เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ก็ ต้องขอย้อนกลับไปตั้งแต่ที่เรา น่าจะสักประมาณปีที่แล้วอะค่ะ ที่บ้านเก่าอะค่ะ คือก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เรานั่งถ่ายกันอยู่ตรงนี้คือบ้านใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เราอยู่บ้านเก่าที่หมู่บ้านโกแลนด์ค่ะ ซึ่งบ้านก็จะเป็นบ้านแบบเล็กๆค่ะ เป็นบ้านที่ไม่ได้ perfect อะค่ะ คือบ้านทั้งฝ้าพัง น้ำรั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังบ้านรั่ว
หลังบ้านก็รั่วค่ะ ถ้าฝนตกก็คือแบบว่า น้ำคือไหลทะลักเข้ามาในบ้านเลยค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นความลำบาก ใช่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ครอบครัวของเรามีก็คือความรักความอบอุ่นค่ะ ย้อนกลับไปตอนที่ครอบครัวของเราค่ะ มาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆ ซึ่งเป็นคุณแม่มาเชื่อก่อนค่ะ ใช่ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ คุณแม่เคยฝันค่ะ เคยเห็นเป็นนิมิตนะคะ คือคุณแม่ได้เห็นว่าคุณแม่ค่ะ วางมือตั้งแต่หลังบ้านเลย ไล่ออกมาจนถึงหน้าบ้าน แล้วทีเนี้ยค่ะ แม่ก็เดินออกไปมองตรงหน้าบ้าน ก็เห็นเป็นเหมือนชายฉลองของพระเจ้าอะค่ะ ปกคลุมอยู่ทั่วหน้าบ้าน ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ คือบ้านหลังเนี้ยค่ะ อยากจะเล่าว่าคือแบบครอบครัวเราไม่มีตังค์ซื้อเลยสักบาท คือแบบหนทางความเป็นไปได้คือแบบติดลบเลย ไม่มีสักกี่เปอร์เซ็นต์เลยจริงๆ คือเราก็เลยแบบตอนแรกเราตะเวนหาบ้านซื้อกัน เพราะว่าเราเห็นภาพที่แบบแม่ทำกับข้าวหลังบ้าน แล้วพอฝนสาดมันก็แบบมันถล่มทลายมากอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> คือมันแบบ
กับแม่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
ใช่แต่
ปีกัน
จริงๆแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากนะคะ แต่คือภาพที่หนูกับพี่เห็นก็คือแบบ โอ้โหแบบมันน่าจะหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเราก็เลยหาซื้อบ้านกันใช่ไหมคะจนเรามาเจอที่หมู่บ้านหลังนี้ตอนแรกหนู แบบ หนูพูดกับส่วนตัวค่ะ หนูเป็น interior designer ใช่ไหมคะแล้วแบบเรื่องบ้านอย่างเงี้ยหนูก็พอที่จะรู้ใช่ไหมคะแล้วที่หนูเห็นอะหนูคือแบบความเป็นไปได้คือแบบติดลบ เราซื้อไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบโหมันไม่มีทางอะคือมันเกินตัวเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็เป็นคนบอกกับครอบครัวว่าเราอธิษฐานกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันเกินตัวครอบครัวเราเกินไปไหมใช่เพราะว่าแบบเรา เอาแค่แบบ เล็กๆก่อนไหมที่มันพออยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่คือพระเจ้าให้เราแบบมากกว่านั้นให้เราแบบเหนือความคาดหมายจริงๆ ให้ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เลย คือเรา เราก็ลองยื่นกู้กันใช่ไหมคะ คือหนูอ่ะก็อธิษฐานว่าพระเจ้าถ้าเกิดว่าพระเจ้าจะให้บ้านหลังเนี้ยหนูก็พร้อมที่จะผ่อนหนูก็พร้อมที่จะแบบว่า แบบ หนูก็พร้อมที่จะอยู่แต่ถ้าเกิดว่า พระเจ้ามองว่ามันยังไม่ใช่แล้วก็พระเจ้าไม่ได้ให้บ้านหลังนี้ก็ไม่เป็นไรครอบครัวหนูก็ ยังอยู่ที่เดิมกันได้เหมือนเดิมแบบเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบติดขัดอะไรจริงๆใช่หนูอันนี้คือที่หนูอธิษฐานนะคะ สรุปแล้วคือผลออกมาคือแบบตอนแรกค่ะเรายื่นกู้ไปกี่ธนาคารนะ
สี่
4ธนาคารใช่ปฏิเสธมาแล้ว3ธนาคารเหลืออีกธนาคารเดียวก็คือแบบเฮ้ยก็คือถอดใจอยู่แล้ว แต่คือเขาก็มาบอกว่ากู้ผ่าน
เราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้
ใช่คือแบบตกใจมากฮะมันผ่านได้ยังไง ใช่คือพอพระคุณของพระเจ้าจริงๆโหขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะคือแบบเราไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้เลยสำหรับเราคือบ้านหลังนี้ที่พระเจ้าให้กับครอบครัวของเราเป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าจริงๆที่พระเจ้าทรงอวยพรครอบครัวของเรา
พระเจ้ามีแผนการ
ใช่ค่ะแล้ว ซึ่งตอนที่เราได้บ้านเราก็แบบอุ๊ยเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้บ้านแต่ไม่ใช่ค่ะพระเจ้ามีแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น พระเจ้าให้ ให้พันธกิจของพระองค์เนี่ยขับเคลื่อนด้วยการที่ให้บ้านหลังเก่าของหนูเนี่ยค่ะเป็นจุดประกาศเขต08ซึ่งแม่ค่ะได้ติดต่อไปกับไปทางอาจารย์ชินวัตรว่าแบบ มีอะไรให้รับใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนได้มาคุยกันว่าบ้าน หลังเก่าอันเนี้ยไม่มีคนอยู่สามารถทำเป็นจุดประกาศเขต 08ได้
จุดประกาศ จริงๆเรา
คือหนูเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจนะคะถึงแม้หนูจะเป็นเด็กแค่อายุ24แต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาที่หนูผ่านมาค่ะหนูไม่สามารถอยู่ได้เลยหรือว่าทำด้วยตัวเองได้เลยถ้าหนูไม่มีพระเจ้าหนูไม่สามารถสอบติดมหาลัยได้หนูไม่สามารถมีงานที่ดีทำได้หนูไม่สามารถซื้อบ้านเองได้ถ้าหนูไม่มีพระเจ้าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยจริงๆ ปัญหาใหญ่คือการที่ไม่มีพระเจ้าอันนี้คือปัญหาใหญ่สำหรับชีวิตของเราจริงๆ ก็คืออยากให้ทุกคนวางใจในพระเจ้าจริงๆ อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ ซึ่งหนูเชื่อว่าถ้าเราทุ่มเทกับพระเจ้าพระเจ้าก็จะตอบรับคำอธิษฐานของเราและพระเจ้าก็ไม่ทอดทิ้งเราแน่นอนค่ะเหมือนกับครอบครัวหนูที่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งแล้วก็ให้ความรักกับครอบครัวหนูมาตลอดเลยค่ะ
เมน
ขอบคุณค่ะ